Better run, here we come, it's the day of the dead. Hold on, Holy Ghost. So long to the ones you know. Better run.
เอาละครับ วันนี้ก็จะมาสอนสร้างเตียงนอนแบบเท่ๆนะครับ เป็นแบบนี้นะครับ เนี่ย แบบนี้นะครับ เนี่ย มีเปิดปิดไฟนะครับ แต่ไฟไม่ค่อยสว่างเท่าไหร่นะครับ ก็ถ้าใครสนใจก็สร้างกันเลยนะครับ อุปกรณ์ที่ต้องเตรียมนะครับ ก็ไม้อะไรก็ได้นะครับ แต่ผมจะเอาไม้นี้ แล้วก็สแลบครับ สแลบ แล้วก็เตียง เตียงนะครับ เตียง แล้วก็ลีเวอร์นะครับ แล้วก็ไอ้นี่นะครับ redstone torch นะครับ แค่นี้นะครับ สร้างกันเลยนะครับ วางสามบล็อกครับ สี่บล็อก แล้วก็วางตรงนี้สองนะครับ วางไอ้เจ้านี่ลงไปนะครับ แล้วก็ขุดสามบล็อกนะครับ ตรงนี้เลย สามตรงนี้เลยนะครับ นะครับ แล้วก็วางบล็อกลงไปเลย นี่ได้แบบนี้แล้วนะครับ ก็วางตรงนี้อีกนะครับ อย่างนี้เป็นอย่างนี้นะครับ ตรงนี้หนึ่ง ตรงนี้สองนะครับ แล้วก็ตรงนี้หนึ่งนะครับ วางเป็นแบบนี้มาเลย วางสแลบ แล้วก็วางเตียงครับ วางลีเวอร์ครับ เอาละ แค่นี้นะครับ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ สมมุติว่าบริเวณนี้เป็นบ้านนะครับ แล้วก็สร้างห้องนอนก็เป็นแบบนี้ก็ได้นะครับ ใครชอบก็เอาไปทำได้นะครับ ที่ไอเซิร์ฟของตัวเองนะครับ ก็วันนี้ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็เพียงจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ